สรุปประเด็นการเทรดทองคำในวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะเริ่มต้นจากฝั่งของขา buy ก่อนขา buy เมื่อสักครู่นี้เราตรวจสอบสถานะตลาดแล้วพบว่ามีความเป็นไปได้ที่ราคาทองคำหน้า sell เนี่ยเขาอาจจะเกิดการปรับฐานซึ่งมันจะทำให้ราคาทองคำฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้แต่ก็ต้องเข้าใจแบบนี้ครับว่าการกลับขึ้นมาถ้าไม่ได้เป็นการขึ้นเพราะมีข่าวมาสนับสนุนการขึ้นเพียงแค่เทคนิคอย่างเดียวไม่เพียงพอนะดังนั้นก็เลยต้องสรุปว่าเขาจะยังกลับหน้า buy ไม่ได้นะครับโดยพื้นที่ในการขึ้นของหน้า buy ในวันนี้ให้เอาไว้ที่3ตัวเลขด้วยกันจะอยู่ที่ 1,900 1,905 และสูงที่สุดเลยในวันนี้ซึ่งไม่น่าจะขึ้นมาถึงได้ก็คือ 1,915.80 แต่ให้เผื่อกันเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับแล้วทีนี้บางคนบอกว่าคุณครับแสดงว่าผมติด buy อยู่ในโซนน้ำเงินด้านบนนี้ผมไม่ต้องออกไม้แก้ใช่ไหมฮะยังไม่ต้องออกไม้แก้ครับเพราะว่าราคาทองน่าจะขึ้นได้แถวๆประมาณ 1,900 ในช่วงเช้าๆบ่ายๆโดยมีหลักในการดูอย่างเดียวเลยครับมีเงื่อนไขตัวเดียวเท่านั้นคือตัวเลข 1891.6 ตัวเลข 1891.6 ถ้าราคาทองคำนั้นไม่สามารถที่จะขยับปรับตัวลงมาจนต่ำกว่าตัวเลขดังกล่าวตรงนี้ได้แปลว่าราคาทองคำจะยังมีโอกาสกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไปจนถึงประมาณ 1,900.46 คนไหนที่บอกว่าผมไม่มีของอยากจะ buy ตรงไหนดีรอย่อนิดนึงค่อย buy ใกล้เคียงกับ 1891.6 ตรงนี้ก็ได้หรือจะ buy ตรงนี้เลยก็ได้โดยกำหนด SL นะครับไม่ต้องไกลมากครับหลุดจาก low เดิมตรงนี้ก็พิจารณาในการ SL ออกได้เลยและจุดที่2ที่นักลงทุนจะสามารถ buy ได้ก็คือ 1882.74 ถามต่อว่าแล้วไอ้ตัวเลข low ใหม่นี่มันจะมาแน่เหรอคุณครับโอ้แค่ทองเนี่ยนะขยับลงได้ต่ำกว่า 1891.6 หน้า buy ก็วิ่งหนีและนักลงทุนครับโอกาสที่มันจะไหลลง low ใหม่หรือว่า low เดิมเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงมากนะแต่ต้องคุยกันด้วยความเป็นปัจจุบันก่อนว่าตอนนี้ทองมันยังยืนเหนือ 1891 ดังนั้นโอกาสที่จะขึ้นไปแถวๆประมาณ 1,900 ต้นๆเนี่ยมันยังมีมากกว่านั่นเอง นะครับต้องจำเงื่อนไขด้วยนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะ buy ครับต่อให้หลุด 1891 ไปแล้วเราจะ buy กันอย่างสุดใจเลยมันไม่ได้นะครับเพราะผมแจ้งกับนักลงทุนแล้วว่าการจะ buy เนี่ยเวลาเราเทรดหน้า buy เราต้องเป็นคนที่มีสติคำว่ามีสติหมายความว่าเรา buy แต่เราก็รู้ตัวนะว่าเนี่ยมันเทรดหน้า sell และหน้า sell มันเป็นต่อการ buy ของเรามันจะทำกำไรได้แค่ระยะสั้นๆเพราะฉะนั้นพยายามครับ เราจะต้องทำตัวเหมือนปลาหางนกยุง <laughs> คืออะไรคุณครับตอดบ่อยๆนะครับนักลงทุนครับนักลงทุนเคยเห็นปลาหางนกยุงเวลามันกินอาหารเม็ดไหมฮะมันจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดุกดิกดุกดิกเนี่ยครับแบบนี้เลยครับนักลงทุนครับผมเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะกับในส่วนของตัวราคาทองคำหน้า buy นักลงทุนก็ต้องทำตัวเป็นเหมือนปลาหางนกยุงนะครับทุกท่านฝากเอาไว้ด้วยหรือจะเป็นปลาทองก็ได้นะอาจจะแบบปุ๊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 บ <laughs> นะครับนี่คุณพูดอะไรเนี่ยแหมนะครับขำขันกันยามเช้าโอเคครับคือพูดให้มันมองเห็นภาพนะครับทีนี้ ถ้าจบจากประเด็นขา buy แล้วขา buy เข้าใจตรงกันใช่ไหมว่ามันมีโอกาสลุ้นกลับตัวได้นะแต่มันจะยังไม่เป็นหน้า buy คือมันจะขึ้นแป๊บเดียวเลยเดี๋ยวมันจะลงต่อครับถ้าเกิดว่าขา buy เข้าใจตรงกันขอเลข1นะครับนักลงทุนครับคนละ1ตัวนะฮะพี่น้ำฝนคอมเมนต์มาแล้วว่าฉันคือปลาหางนกยุงคาแบบนั้นเลย ต่อมาเรามาดูขา sell กันครับคุณผู้ชมขา sell เนี่ยบอกว่าคุณครับทองหน้า sell ผมยังถือยาวๆได้ใช่ไหมฮะคำตอบคือสามารถถือได้ครับเพราะว่าวันนี้จุดประกันความเสี่ยงของขา sell อยู่ที่ 1,900.4 1,900.5 มันประกันความเสี่ยงยังไงล่ะคุณครับก็ประกันความเสี่ยงจากเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพูดว่าทองมีโอกาสลุ้นในการกลับตัวขึ้นได้นะแต่คุณจะปรับตัวขึ้นอย่างไรก็ได้ถ้าคุณไม่ได้ขึ้นจนพ้นโซนสีน้ำเงินด้านบนเนี่ยหน้า sell เนี่ยขอให้รู้ได้เลยว่าเขาไม่ยอมหรอกครับทุกท่านเขาไม่ยอมออกจากตลาดแน่นอนสุดท้ายแล้วราคาทองคำมันก็ต้องลงต่ออยู่ดีนะโอเคครับประมาณนี้เลยดังนั้นคุณกำลังจะบอกว่าโซนน้ำเงินด้านบนที่เป็นแนวต้านของขา sell เนี่ยมันสำคัญกว่าโซนแนวรับขา buy สำคัญกว่าครับสำคัญกว่าเลยเพราะว่าขา buy เนี่ยเขาลุ้นการฟื้นตัวได้แค่ระยะสั้นแป๊บเดียวเท่านั้นแหละถ้าไม่ผ่าน 1905 เดี๋ยวก็ร่วงครับเหมือนเมื่อคืนนี้เห็นไหมครับไปแถวๆประมาณ 1,900 ที่เรานั่งเทรด sell กันนะครับแล้วทองมันก็ยังขึ้นต่อและเราตกใจเหมือนกันนะครับเอ๊ะมันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งว่าราคาทองคำเนี่ยมันจะกลับไปเป็นหน้า buy เหรอวันที่ผมกด sell นะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วโชคดีหน่อยที่ราคาทองคำลงมาทำ low นะฮะก็ยังพอได้กำไรอยู่บ้างกับพี่ๆนักทุนนะครับ วันนี้เดี๋ยวลุ้นต่อถ้าไม่ผ่านตรงนี้ ก็ลุ้นในการลงต่อได้ครับทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าคุณครับผมเองเนี่ยไม่มีของอยากจะ sell เอ๊ะถ้าอยากจะ sell วันนี้จริงๆนะครับถ้าใจร้อนเนี่ย รอกด sell ตอนราคาต่ำกว่า 1891.6 แล้วกันแล้วทำไมเราไม่กด sell ตรงนี้ไปเลยคุณครับเนี่ยราคาสวยกว่า 1893 มันไม่ได้เนี่ยสินักทุนเพราะตอนนี้กำลัง sell มันยังไม่มาการ sell 1893 ตรงนี้เลยเนี่ยมันอาจจะได้ราคาที่สวยนะแต่ก็ยังไม่มีการการันตีสัญญาณการกลับตัวเลยเพราะฉะนั้นคนใจร้อนเนี่ยรอให้มันชัดเจนกับว่าทองคำเนี่ยเปลี่ยนโซนกลับมาเทรดกันที่โซนด้านล่างแล้วรอราคาลงมาต่ำกว่า 1891 ปิดตัวแถวๆนี้ใน time frame 1 ชั่วโมงปรับฐานนิดนึงแล้วก็ sell ลงไปได้เลยเพราะถือว่าเป็นการเปลี่ยนโซนการเทรดของราคาทองคำแล้วหรือถ้าจะมีความปลอดภัยไปรอ sell ที่บริเวณด้านบนเลยถ้าไม่ถึงก็ไม่ต้องรับครับวันนี้วันศุกร์แล้วไม่ต้องใจร้อนอะไรมากมาย พอจะเข้าใจมุมมองใช่ไหมครับแล้วก็ประเภทสุดท้ายคือคนที่บอกว่าคุณครับผมติด ทองหน้า sell อ่ะ ยังมีคนติดทองหน้า sell ด้วยเหรอครับเนี่ยหลายๆคนถามแต่มีจริงๆทุกท่านจะมีกรณีแบบนี้กรณีฝั่งขา buy นั่นแหละเขารู้สึกว่าโอ้คุณครับทองมันลงไม่ไหวแล้วผมต้อง hedge ไม้ไว้ก่อนฮะแล้วมันเป็นไม้ hedge ที่ใหญ่ที่สุดด้วยผมควรจะทำยังไงดีครับเนี่ยตอนนี้ย้อนกลับมาแล้วไม้ sell ผมติดลบหนักมากก็ต้องคุยกันด้วยเหตุและผลแบบนี้ว่าทองคำเนี่ยเราก็รู้ใช่ไหมว่าเราคุยกันแล้วว่ามันยังไม่ได้ออกจากโครงสร้างหน้า sell เลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาที่โครงสร้างหน้า sell ทองเนี่ยแม้ว่าระยะสั้นๆนี้หรือว่าระยะกลางๆยังไม่โดนทำลายเลยก็แปลว่าตอนนี้เนี่ยแค่กำลัง sell มันชะลอตัวแต่ไม้ sell นักทุนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับเพราะถ้าทองคำมันไม่ได้ขึ้นจนทำลายโครงสร้างฝั่งขา sell เลยสุดท้ายแล้วกลไกราคาก็จะต้องบีบตัวให้เข้ากลับลงไปที่ low เดิมหรือว่า low ใหม่แค่นั้นเอง แล้วผมจะต้องกังวลใจตอนไหนคุณครับ ถ้าทองทะลุ 1905 ได้ในวันนี้บอกได้คำเดียวเลยนักทุนว่าคนที่ไป hedge ไม้ sell ตรงนี้เนี่ยงานจะเริ่มมาแล้วนะครับและจะเป็นงานใหญ่ด้วยก่อนหน้านี้ที่นักทุนคิดว่าผมติด buy ผมเครียดคราวนี้ละเครียดหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าผมติดไม้ hedge ตรงนี้เนี่ยที่ใหญ่กว่าเดิมด้วยแต่ ค่อยเครียดนะตอนทองหลุด 1905 ก่อนถ้าไม่หลุดไม่เป็นไรครับทุกท่านโอเค ขา sell ถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงกันนะครับขอเลข2คนละ1ตัวครับคุณผู้ชมครับยังไงฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับขอบพระคุณมากเลย